สวัสดีทุกคนตอนดึกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ ผีล่าหัว ระวัง ถ้าผีมันออกล่าหัวเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะยังไม่กลับ จนกว่ามันจะได้หัว ย้อนกลับไปในสมัยที่ผมยังเรียนหนังสืออยู่แถวย่านประชาชื่น ใกล้วัดเสมียนนารีนะครับ ย่านนี้มีตำนานที่เล่าขานกันมานานนับ10 ปี เส้นทางตรงหน้าวัดเสมียนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดจะออกมาทางถนนวิภาวดีเนี่ยมันจะต้องตัดกับรถไฟนะครับตัดกับรางรถไฟ ทีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทางเท้าหรือรถลาที่สัญจรไปมาเนี่ยก็จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องข้ามทางรถไฟตรงนี้ จึงเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งฮะ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับเคยมีหญิงสาวแต่งชุดดำ2 คนเนี่ยกำลังจะไปงานศพของแม่เธอ นะครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร่งรีบ ไม่ทันได้ระวังรถไฟครับจึงถูกรถไฟชนร่างขาด2 ท่อน น่าสยดสยองเป็นอย่างมากนะครับ ว่ากันว่าเวลาจะไปงานศพเนี่ยต้องระวังให้ดีนะฮะเพราะบ่อยครั้งที่แขกในงานเนี่ย ได้กลายเป็นศพซะเองนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องของหญิงชุดดำสถานีผีสิงใกล้วัดเสมียนนารีอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสักนิดหนึ่งนะครับ เคยมีตำนานหนึ่งนะครับที่คนเนี่ยเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยพอจะถึงตรงรางรถไฟเนี่ยจู่ๆรถก็ดับครับ นึกภาพสมัยก่อนนะฮะมันไม่ได้มีรถวิ่งกันขวักไขว่เหมือนอย่างทุกวันนี้นะครับเวลา 2:00 เนี่ยก็เงียบละ คนเนี่ยไม่ออกมาข้างนอกกันแน่นอนแล้วครับพอรถดับปุ๊บเหลือแต่ไฟหน้า ส่องให้เห็นตรงรางรถไฟครับ พบเป็นหญิงชุดดำร่างขาดครึ่งท่อน ไส้เนี่ยไหลออกมาหน้าโชกไปด้วยเลือดนะครับแล้วก็คลานมุ่งหน้ามาทางรถ พึบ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 ขึ้นมาบนกระโปรงรถครับ และแสดงท่าทางเจ็บปวดรวดร้าวราวกับจะบอกให้กับคนอื่นรู้ว่าเธอเนี่ยเจ็บปวดเพียงใดนะฮะเรื่องราวสยดสยองเหล่านี้ก็เล่าสู่กันฟังของคนในละแวกจนเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครกล้าขับผ่านบริเวณนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ ผมเองก็ได้ยินมาบ่อยครั้งครับเพราะว่าผมเรียนหนังสืออยู่ทางด้านใน ในย่านนี้มันจะมีรถเมล์ผ่านอยู่2สายนะครับก็คือสาย1075และ67 1075เนี่ยจะเป็นมินิบัสนะครับคันเล็กๆส่วน67เนี่ยก็จะเป็นรถแดงคันใหญ่เลยแดงครีมนะฮะ ในยุคนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยมีเงินครับ หลายครั้งผมก็ตัดสินใจที่เดินกลับเพื่อประหยัดเงินค่ารถเมล์เก็บไว้นะครับ มีวันหนึ่งฮะผมเตะบอลกับเพื่อนหลังโรงเรียนเสร็จก็ไปนั่งเล่นที่บ้านเพื่อนนะครับซึ่งก็เหมือนกับบ้านผมเองเนี่ยแหละเพราะว่าสนิทกับทั้งพ่อและแม่ของเพื่อนเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่โอเคพักผ่อนคุยอะไรกันเสร็จสรรพผมคิดว่ามันเริ่มดึกแหละ ก็เลยตัดสินใจเดินกลับบ้านนะครับเราเวลาเราๆทุ่มกว่าๆเนี่ยแหละมืดค่ำแล้ว ผมก็เดินมุ่งหน้าครับ ไปยังวัดเสมียนนารี เพื่อที่จะข้ามฝั่งวิภาวดีไปขึ้นรถเมล์นะครับ โดยปกติเนี่ยผมเป็นคนชอบเดินก้มหน้าตลอด กรุงเทพในสมัยนั้นเนี่ยคือทางเท้ามันจะเต็มไปด้วยขี้หมานะครับ ผมเป็นคนไม่ชอบเหยียบขี้หมาก็เลย เดินก้มหน้าครับ ด้วยความที่ว่าก้มหน้าแล้วแสงไฟสลัวๆจากกลางคืนเนี่ยมันจะมีแค่ไฟตรงกลางถนนนะครับ ทำให้ทางเท้าเนี่ย มองอะไรไม่ค่อยเห็นนักครับ แต่ว่าในที่สุดผมก็เดินผ่านป้ายรถเมล์แล้วก็มองเห็นด้วยหางตาครับ เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดดำยืนรอรถเมล์อยู่ ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไร เพราะว่า แถวเนี้ยมันเป็นย่านวัดเสมียนนารี ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่จะมีคนมายืนรอขึ้นรถเมล์ไปงานศพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ผมเดินต่อไปสักประมาณ5เมตรครับ ก็เอะใจ ลองหันกลับไปดูดีๆ โอ้โห ขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ ผมเห็นผู้หญิงชุดดำคนนั้นน่ะที่ยืนอยู่อ่ะไม่มีขาครับ ก็คือยืนลอยอยู่เลย ตัวเธอเหมือนปกติทั่วไป แต่ไม่มีขายืนก้มหน้าอยู่ ผมตกใจจนถึงขั้นกับร้องอุทานขึ้นมาเลยนะร้องว่าเฮ้ย แล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาอย่างเร็วที่สุดนะครับ ผมวิ่งมาจนเกือบจะถึงหน้าวัดเสมียนนารีและข้ามสะพานข้ามคลองมาด้วยความเหนื่อยหอบแล้วก็ตกใจกลัวเป็นอย่างมากขนยังลุกอยู่นะฮะพอข้ามมาแล้วเนี่ยได้แต่คิดถึงเรื่องที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้ครับเพราะว่ามันไป สอดคล้องกับเรื่องเล่าตำนานในบริเวณเนี่ยที่มีผู้หญิงชุดดำถูกรถไฟทับร่างขาดครึ่งท่อนนะฮะทุกอย่างเงียบสงบครับผมก็เดินคิดอะไรมาเรื่อยเปื่อยรถก็จอดติดกันอยู่บริเวณไฟแดงนะครับผมก็เดินข้ามมานะครับตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีสถานี BTS แบบตอนนี้มันก็จะเป็นเสาปูนเฉยๆเสาโฮปเวลนะที่แบบเหมือนสร้างมานานแล้วมันทิ้งไว้นานยังไม่เสร็จสักทีเสาขนาดใหญ่ ผมก็เดินไปเดินผ่านเสาไปได้ยินเสียงรถไฟบีบแตรลั่นปูนโอ้โหผมรีบถอยมาเลยครับเฉียดไปประมาณไม่ถึงฟุตนะครับ โอ้โหคือเสาปูนเนี่ยมันบดบังทัศนวิสัยแล้วผมเดินก้มหน้าด้วยนะครับแล้วก็คิดอะไรใจลอยมาเกือบโดนรถไฟชนแล้วครับ แล้วหันไปดูเฮ้ยไม้กั้นก็ลงนี่หว่าก็คือรถที่ติดอยู่น่ะก็คือติดไม้กั้นครับแต่ว่าตรงคนเดินเนี่ยมันไม่ได้มีไม้กั้นมันเป็นทางปูนที่แบบเดินแล้วก็กระโดดข้ามรางรถไฟไปกันเองนะฮะ ก็เฮ้ยโอ้โหด้วยความเคยชินและประมาทอะครับเกือบได้แบบสู่ขิตไปเรียบร้อยเกือบตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยคิดในใจว่า ไม่แน่นะครับว่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณของเธอที่มาเตือนคนในละแวกนี้ให้ระมัดระวังเวลาข้ามทางรถไฟก็เป็นได้นะครับ โอเคเรานานๆมาทีเราคง จะระวังตัวเป็นอย่างมากนะครับ แต่คนที่มาโรงเรียนทุกวันเนี่ยมาเดินข้ามเดินกลับทุกวันเนี่ยครับแน่นอนว่าความระมัดระวังเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆปีแล้วปีเล่าเพราะว่ามันคุ้นชินไง นะครับยังไงก็ถ้าใครที่จะต้องเดินผ่านรางรถไฟก็อยากเตือนสติให้ระวังตลอดนะครับอย่าเดินก้มหน้าอย่าใส่หูฟังนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหญิงชุดดำสถานีหลอนใกล้วัดเสมียนนารีนะครับถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะฮะและถ้าไม่อยากพลาดเรื่องผีเรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องหลอนๆศาสตร์เร้นลับแบบนี้นะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ กับเรื่องหลอนในครั้งหน้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ